พอผ่านไปสักพักหนึ่งอะ่ะก็ได้ยินเสียงเหมือนเท้าเดือนบราคารที่แบบเป็นเสียงเท้าเหมือนเหยียบพื้นไม้อะ่ะ Hey! <laughs> สวัสดีค่ะอัปเดตจากที่ถ่ายติ๊กต็อกที่ลงไปเมื่อวานนะคะแล้วก็ขอบคุณสามล้านวิวแล้วก็ขอบคุณทุกกําลังใจเลยเนาะที่แบบว่าบอกว่าเเดี๋ยวคอเป็นเพื่อนพี่เขาไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้กี้ได้ออกคืออาจริงๆออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะคะ่ะแต่ว่าตอบไม่หมดเพราะคอมเมนต์เยอะมาก,แล,กแล้วหลายๆคอมเมนต์ก็บอกประมาณว่าเป็นยังไงบ้างอะไรงอะไรอย่างเงีง้ยก็คือยังอยู่ดีนะคะยังไม่ได้สู่จักรวาลน,นะคะ <c oughs> ได้ไปกักตัวที่หน้าคนเดียวก็คือจะบอกว่ากี้อเดินทางมาจากกรุงเทพแล้วกี้เป็นคนเดียวที่มากับเพื่อนเราแบบกี้ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะนอกนั้นฉีดหมดแล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันผิดมาตรการของหมู่บ้านเพราะว่าที่หมู่บ้านเนี้ยต้องฉีดวัคซีนอย่างเดียวเท่านั้นท้าไม่งงานก็ต้องกักตัวแต่กี้ก็โอเคเพราะว่ากักตัวก็โอเคเป็นการรับผิดชอบต่อส่วนรวมแล้วกี้ก่อนที่จะไปอะ่ะกลับมาเก็บของที่บ้านอะ่ะกี้ยังร้องเพลงไปด้วยเก็บของไปด้วยอยู่เลยอะ่ะเออ เรืวความที่ว่าตั้งแต่บ้านเราทาเพลงมาอยู่บนรถเราก็ยังทาเพลงอยู่ในใจแต่พอเราเห็นค่ายปุ๊บเข่าอ่อนเลยค่ะก้าวไปต่อไปไม่เป็นเลยค่ะโอ้โหแต่ตอนนั้นนะ่ะมันอยู่ในเหตุการณ์มินาทีที่เราเกืนไม่เข้าคายไม่ออกถ้าเราจะกลับบ้านอ่ะเราก็สงสารตายายเราสงสารน้องชายเราแต่ถ้าเราจะอยู่นี่เราก็สงสารตัวเองแต่ทําไงได้คือเราเป็นคนเราไม่อยากเห็นแก่ตัวเราก็เลยคิดว่า เราทนอยู่นี่ดีกว่าเราก็คือวินาทีแรกที่เดินเข้าไปไม่มีใครเข้าไปส่งนะคะเดินเข้าไปคนเดียววินาทีแรกที่เดินจากหน้าค่ายเข้าไปถึงห้องอะ่ะคือไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุง้งปั๊กไฟหรือว่าอะไร mm hmm. ก็คือหนูต้องเดินหาเองแล้วมันไม่ใช่บ้านเราอะคะ่ะ จะให้ไปเดินตามหาของอนในเกมผีอย่างเงี้ยเราก็คือแบบว่าสถานที่ก็น่ากลัวอยู่แล้วว่าพอเราได้ของเสร็จปุ๊บเนี่ยทั้งค่ายก็ใจดีค่ะค่ายก็เลยเปิดเปิดเพลงดังๆให้เราฟังเราก็รู้สึกว่าโอเคมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่เที่ที่สุดแล้วพอดึกๆมาเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันต้องกลางมงแล้วอะ่ะเราก็ไปกลางมงพอวินาทีที่มันจะก,การมงเสร็จปุ๊บตุกแกเป็นแขกรายแรกที่ออกมาถักทาย ก็คือวิ่งอ้าปากวิ่งมาทางเราก็คือไม่เคยเจอตุ๊กแกแบบนี้ <c oughs> เราพอตุ๊กแกไปใช่ปะก็พอผ่านไปสักพักนึงอะ่ะ <c oughs> ก็ได้ยินเสียงเหมือนเท้าเดินบนราณาที่แบบเป็นเสียงเท้าเหมือนเหยียบพื้นไม้อะ่ะแล้วทีเนี้ยคือนี่ก็กรีดอีกทีนึงแต่กรีดไปสองรอบเราก็ไม่มีแบบคนเฝ้าออกมาช่วยก็เลยรู้สึกแค่ว่าถ้าต่อให้ไม่ใช่เรื่องผีแล้วมันเป็นอะไรอย่างอื่นอะ่ะ ให้เราจะร้องขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครมาช่วยก็เลยรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยแล้ววินาทีนั้นอ่ะก็คือปวดฉี่ด้วยแต่ก็คือต้องอั้นไว้จนถึงเช้าเพราะว่าห้องน้ําอ่ะมันต้องเดินผ่านป่าไปก็คือตั้งแต่หน้าค่ายรอบๆค่ายเป็นป่าอ้อหมดเลย